พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Reverse Collapse Code Name Bakery เกมแนว Tactical RPG ที่มีเนื้อเรื่องต่อจากเกมมือถือ Girls' Frontline สามสิบ ปีครับ โดยในเกมนี้จะเล่นแบบแนว tactic จริงจังเลยนะครับ แต่ละตัวละครจะมี skill นะครับ มีช่องเดินที่แตกต่างกันไป แล้วหนึ่ง turn เนี่ยมันจะมีค่า เอ พี อยู่ ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเราสั่งการได้แค่ทีสองทีนะ มันจะทำอะไรก็ได้จนกว่า เอ พี ของเราจะหมดครับ ยกตัวอย่างพระเอกกันละกัน ถ้าพระเอกไม่เดินเลยเนี่ยจะยิงศัตรูได้รัวมาก สามสี่ ทีใน turn เดียว นอกจากนี้ยังมีการใช้ item สนับสนุนวางกับดักหรือว่าป้อมปืนอะไรแบบนี้ก็มีนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเล่นให้ดูของจริงเลยด่านหนึ่งเต็มๆนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยมันประมาณไหนครับ ก็ภารกิจนี้ครับสองตัวละครของเราเนี่ยหมอบรอไว้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ต้องวิ่งไปตามจุดต่างๆเนาะที่สำคัญคือเป็นสีม่วงนะไอ้นี่มันเป็นพวกของเฉยๆนะครับไม่ได้มีสีอะไรแต่ก็แวะเก็บหน่อยก็ดีงั้นก็ไปเลยก็แล้วกันครับเลือกพระเอกก่อน มาตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันมีการแจ้งเตือนครับ ถ้าเกิดคลานผ่านตรงนี้เนี่ยไอตัวบนจะรู้ใช่ไหมเพราะนั้นก็เดี๋ยวมาทางนี้แล้วกัน โอเค อันนี้มันไม่รู้นะครับ ผ่านมาได้สบายสบาย ต้องระวังครับ มันมีการแจ้งเตือนตลอดเวลา พระเอกบอกว่า hacking console ตรงนี้อยู่นะครับ ไม่มี password ตรงนี้ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ งั้นเดี๋ยวเป็นคราวของคนนี้บ้าง มีของให้เก็บก็เดี๋ยวแวะมาเก็บตรงนี้ก่อน แล้วก็ต้องคลานไปบริเวณด้านขวานะครับ ซึ่งศัตรูยังไม่เห็น ไม่เป็นไร อ่ะ ผ่าน turn ต้องกดตัว T ค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ ดูศัตรูสิ มันจะมีบางตัวที่เดินลาดตระเวนอยู่นะครับ ต้องระวังด้วยนะ ต้องคอยเช็คด้วย มันจะมีศัตรูที่เดินอยู่นะครับ เนี่ยเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ตรงเนี้ย ซึ่งตัวเนี้ยไม่เป็นไร เพราะตัวเนี้ยมันกำลังเดินกลับไป งั้นก็รอดนะครับ งั้นก็ไอตัวนี้มา ตรงนี้เลย Hacking Console ตรงนี้นะครับ มีของอยู่ตรงนี้ด้วย มี password ไหม รู้สึกว่าจะไม่มีนะ เพราะว่าผมเห็นคอนโซลอยู่ด้านล่างอีกอันหนึ่ง มันน่าจะให้มาด้านล่าง ถูกต้องครับผม ไม่มี password อยู่ตรงนี้ เอาละพระเอก ก็คลานมาหลบหลังกล่องได้นะครับ หรือว่าจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยก็ได้ มันมีสิ่งกีดขวางอยู่ เดี๋ยวตัวนี้เดินมา เจอเราไหม ไม่น่าจะเจอนะครับ โอเค งั้นก็ผ่าน turn ไปได้เลยครับ เห็นไหม ไม่เห็นครับ อย่างที่บอกเนาะว่าเราหลบหลังสิ่งก่อสร้างนะครับ ศัตรูไม่เห็นนะครับถ้ามันจะเห็นอ่ะ เดี๋ยวตัวเกมจะแจ้งเตือนเลยดังตื้อๆเลยนะครับ มันจะเห็นแน่ๆมาหลบตรงนี้ก่อน นี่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 ไอตัวนี้ต้องระวังไว้นะครับ เขามีการแจ้งเตือนแหละ ส่วนในตัวนี้เหรอ เดี๋ยวมันจะเดินมาตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นน้องคนนี้อยู่ตรงนี้ดีแล้ว ถ้าเกิดขยับมาตรงนี้แล้วก็เจ๊งบงนะครับ เอาละมาดูฝั่งพระเอกบ้างครับ อ่ะ อันนี้ไม่มีปัญหาครับ สบายสบาย แต้ม เอ พี ยังเหลือไหม ไม่เหลือแล้วเนาะ ผ่าน turn ไปครับผม ภารกิจก็จะตึงๆหน่อยครับ stealth อย่างเดียวครับภารกิจนี้ เอาละคราวนี้มันจะเห็นไหมลองดู เห็นแน่นอนครับเพราะฉะนั้น turn นี้น้องคนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับปล่อยไว้อย่างนี้ ไม่งั้นศัตรูจะเห็นนะครับ อ่าพระเอกมาทางนี้ไม่มีปัญหาผ่าน turn เราสามารถเร่งความเร็วของ turn ศัตรูได้นะกด spacebar นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่รู้ไงว่าศัตรูมันเดินไปไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดกันแล้วกัน เห็นไหม โอเคได้ระเบิดครับ อยู่ตรงนี้จะรอดไหมเนี่ย ว่าเดี๋ยวไอ้นี้มันจะเดินมายังไม่เห็นอยู่ดีนะแล้วรู้รู้ได้ไงว่ามันไม่เห็นคือไอเนี่ยอาณาเขตในการมองเห็นในโหมด stealth น้อยมากมันจะมีสีเหลืองบอกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นน้องคนนี้อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหา ทีนี้เดี๋ยวไปดูพระเอกบ้างครับพระเอกคานมาได้แค่ตรงนี้ มีใครจะเห็นบ้างไหมไม่มีเนาะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดมุมมองของทุกตัวละครเลยว่ามันมองเราเห็นไหมเนี่ยกดตัว V ได้นะดูด้านขวาบนก็ได้มันมีบอกอยู่ตัว V นี่คือจะเอาไว้ดูเรื่องของการที่ศัตรูมันมองเห็นว่าเรา stealth อยู่ไหมนะฮะก็อันนี้คือไม่มีปัญหาเนาะแต่อันนี้มันเดินใช่ไหม ก็ไม่มีปัญหายังหลบได้อยู่ดีงั้นก็เปลี่ยน turn เลยจ้า คราวนี้น้องก็ขยับมาตรงนี้แล้วกันนะครับ ไม่น่ามีปัญหาเนาะเพราะว่าไอ้นี่เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคไอ้นี่มันจะเดินกลับขึ้นไปนะครับเพราะนั้นเราก็สามารถเดินต่อได้ถ้ามี เอ พี นะแต่รู้สึกว่า เอ พี จะหมดแล้วงั้นก็ไว้อย่างนี้แหละอ่ะพระเอกมาแวะเก็บของหน่อย โอเคแล้วก็ มีโอกาสที่พวกนี้มันจะเจอว่ะ อ่ะงั้นก็หยุดตรงนี้แล้วกัน turn ต่อไปใครไปเหยียบคอนโซลได้ก็ตามนั้นเลย ต้องระวังไอ้นี่ว่ะเพราะเดี๋ยวไอ้นี่มันจะเดินกลับมา อืม เฮ้ย ไอ้นี่จะเห็นนะไอ้นี่จะเห็น เห็นว่ามันขึ้นแจ้งเตือนเลยดังตื้อๆเลยครับ เอาไงดีวะเนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจ save ไว้ก่อนนี่ save ตรงนี้เลย save ตรงนี้เลยจะได้ไม่ต้องเล่นใหม่ทั้งด่านอะไรเงี้ย save ไว้ก่อนเอ้ยเราไม่มั่นใจว่ะอย่างนี้ save เพราะว่าไอ้นี่มันเหมือนมันเจอเราแล้วอะเอาพระเอกเดินมาดีกว่าพระเอกเดินมาได้ไหม โอเคพระเอกเดินมาได้นะครับให้มัน hacking console ไปก่อน ตอนนี้นางเอกเรียกนางเอกไปก่อนนะเดี๋ยวนางเอกเรายังสามารถย้อนกลับได้มันมีการแจ้งเตือนไงว่าศัตรูจะเห็น โอเคนะ passcode แล้วครับผม ดีมากคราวนี้ก็ไปที่ <laughs> โอ้โห อีกไกลเลยครับกว่าจะถึงหลังจากนั้นพวกศัตรูเนี่ยก็หาตัวเราเจอนะครับคราวนี้เราไม่สามารถ stealth ได้แล้วก็ต้องบวกกันยับยับเลยครับ และนอกจากนี้ตัวเกมยังสอนให้เราทำระเบิดที่มันเป็นกับดักด้วยก็คือเดินมาโดนเส้นแล้วก็ระเบิดตูมใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็ต้องเอาระเบิดไปใช้เลยครับก็คือเรื่องน้องคนนี้ก่อนเนาะแล้วก็กดเลขสี่นะครับแล้วเขาบอกให้หันให้มันถูกต้องด้วยนะฮะอันนี้น่าจะได้นะไปนี่ไงนะวางแล้วครับจากระยะไกลนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่แผนกันต่อครับเดี๋ยวผมเดินมาที่ terminal ก่อนนะ เพราะว่าจะมีการแก้ไข passcode นะครับ เอาล่ะแสงเปิดเรียบร้อยแล้วครับเนื่องจาก เอ พี ไม่หมดนะครับผมลงมาต่อเลยแอบอยู่ในบังเกอร์นะฮะจะได้ได้เปรียบในการต่อสู้นะครับแล้วก็ยิงไอ้นี่เลยครับไปแตกครับทีเดียว เอาละนางเอกมายิงไอ้นี่ได้ไหมระยะไม่ถึงครับไม่เป็นไรเดินมาก่อน เสียดายครับ เอาถึงนี่ <laughs> ถึงต้องเดินมาก่อนนะฮะแหมตกใจหมดเลยนึกว่าไม่ถึง เรียบร้อยครับผมผ่านไปอีกหนึ่ง turn มันมีภารกิจย่อยอยู่นะบอกอย่าให้นางเอกโดนโจมตีเกินยี่สิบห้า damage นะครับ ดูระเบิดที่เราวางไว้สิโอ้โหบึ้มเลยครับผม ต้องขวางทางไว้ครับ ข้างหน้าก็มีศัตรูอีกสามตัวไม่น่ามีปัญหานะ แล้วนางเอกยิงแป๊บเดียวก็แตกละนางเอกมันยิงไกล เฮ้ย โอ้โห พลาดไปครับประมาทครับเจอด้านบนยิงมาครับระยะอย่างไกลตัดสินใจเดินหน้าไปต่อเลยแล้วกันนะครับเดินมาตรงนี้เลยใช้ สี่ เอ พี ครับยิงไปเลย แตก เอ พี หมดยัง หมดแล้วนะครับอ่ะพระเอกมา ไปช่วยกำบังหน่อยครับมาทางนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะโยนยาให้นางเอกนะครับอ่ะก็กดเลขสองได้นะครับ ดูด้านล่างได้เนาะว่ากดอะไรทำอะไรบ้างครับเติมยาครับผม โอเคยิงไม่ได้แล้วเนาะระยะไม่ถึงครับ เอ พี ไม่พอผ่าน turn ครับผม เป็นการกระทำที่บ้าคลั่งมากครับเพราะว่าศัตรูอยู่ด้านหน้านี้เลยครับ มันเดินไกลมากด้วยโอ้โหหลบได้ ยิงจอๆขนาดนี้นางเอกคงงงว่าทำไมมันยิงเราไม่โดนหว่า ศัตรูข้างหลังเยอะมากเลยครับผมว่าอาจจะต้องวางระเบิดเพิ่มนะครับ เฮ้ย นี่แหละนะ skill พระเอกครับเกือบจะแตกแต่ไม่แตกครับ เข้าสู่ turn ที่เก้าครับอีกนิดเดียวครับงั้นผมยิงไอ้พวกนี้ไปก่อนเลยละกัน ยิงไปก่อนเลยไปนางเอกเดินได้แค่นี้ก็แค่นี้เดี๋ยวพระเอกฮิวตัวเองไปก่อน เออมาวิ่งไปต่อครับถึงจุดหมายพอดีครับผม โอเคเนาะผ่าน turn เลย ที่ยังไม่ผ่าน quest เพราะว่าต้องให้นางเอกมาด้วยนะครับแล้วบอกเลยว่าอันตรายแล้วล่ะนางเอกน่าจะโดนยิงอยู่หลายดอก เอ้ยหลบได้ครับผม หลบได้ไหมหลบไม่ได้ครับโดนไปสิบหกโดนอีกทีแตกเลยนะ อุ้ยหืมเสียวโคตรเสียวเป็นภารกิจที่ท้าทายมากโอ้โห miss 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 เอ้ยหรือว่ามี skill พระเอกกับนางเอกอยู่วะก็เลยหลบได้หมดเลยไง ศัตรูยิงไม่โดนเลยครับอภินิหารมีจริงถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้นะผมเข้าไปบวกทั้งกองทัพแล้ว <laughs> นางเอกสามารถเดินมาถึงจุดได้นะครับโอเค หลังจากนั้นพระเอกก็ทำการเปิดกลไกทำให้สะพานมันยกขึ้นนะครับทำให้ศัตรูที่เหลือเนี่ยมันตามมาไม่ได้ครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะจบแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จบนะครับยังมีภารกิจต่อนะครับและเราก็จะได้รับไอเทมชิ้นใหม่มาคือป้อมปืนนั่นเองครับ แต่แล้วก็ให้พระเอกใช้ป้อมปืนเนาะกดเลขห้านะครับสร้างที่บริเวณนี้เลยครับผมวางเสร็จแล้วครับเขาก็ให้เราใช้เจ้านี่เลยครับยิงไปเลยครับผมทีเดียวแตก ตอนแรกนึกว่าจะเป็นป้อมอัตโนมัติเราต้องสั่งอยู่ดีนะแล้วก็ตัวที่อยู่ด้านบนนางเอกยิงถึงไหม ถึงอยู่ครับใช้ได้ครับระยะนางเอกไกลมาก โอเคแต่ว่านางเอกต้องหลบนิดนึงนะ จะหลบตรงไหนวะเนี่ยไม่มีที่กำบังเลยยกเว้นตรงนี้อ่ะหลบตรงนี้ไปก่อนกันละกัน แล้วก็ปั๊มยาได้ไหมได้ฮิวไปก่อนครับเอาตัวเองให้เลือดเยอะๆไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวด้านล่างนี้ศัตรูเพียบเลยนะครับพระเอกจะต้องมาอยู่ที่กำบังให้ได้ครับ น่าเสียดาย เอ พี หมดครับยิงไม่ได้อาผ่าน turn ไป อยู่ในป้อมนะครับจะปลอดภัยหน่อยนึงนะครับเราจะถึกขึ้นจะอะไรขึ้นนะดีกว่ายืนออกด้านนอกแล้วยิงกันสดๆนะครับ โอเคพระเอกจะตายไหมเนี่ย มี skill พระเอกอยู่ครับหลบได้รัวๆรัวๆ <laughs> หลบกันรัวๆจ้ะ โอ้ศัตรูเยอะกว่าที่คิดไว้นะเนี่ย เฮ้ยมันยิงป้อมปืนเราอะคราวนี้เกมจะให้เราใช้ skill ของนางเอกนะครับก็สามารถกด เอฟ สอง เอฟ สาม ได้ดูด้านล่างก็ได้เห็นไหมมันมีบอกอยู่นะครับ เอฟ สาม คือ Steady Shot นะครับ เอฟ สอง ล่ะ Danger อะไรไม่รู้อ่านไม่ทันนะครับงั้นก็เดี๋ยวเอาเลยแล้วกันนะครับไอ้ตัวนี้ ระยะไกลไปงั้นก็เดี๋ยวเดินมานี่ก่อน ได้ของด้วยยิงไป โอเค ยิงยิงได้คนไหม ยิงไม่ได้แล้วครับ เอ พี หมดครับผมอ่ะเปลี่ยน turn ยิงไม่ได้นะครับ เอ พี หมดเอาพระเอกกลับมาที่เดิมก่อน <laughs> พระเอกจะตายเอาฮิวไปก่อนดิ ศัตรูเยอะเกินครับไม่รู้ทำไงครับอ้าวไอ้นี่ป้อมปืนยิงใครได้บ้างเนี่ย ระยะไม่ถึงเลยครับเจอ sniper ยิงไปเลือดแทบหมดหลอดครับอันนี้แต่ว่ามันมีคำสั่งซ่อมนะกด R ได้นะครับซ่อมได้โอเค อ่ะผ่าน turn ไปเลยแล้วกันในเมื่อทำอะไรไม่ได้แล้วตั้งป้อมยิงกันตรงนี้แหละ ว้าพออยู่ในป้อมแล้วสบายหน่อยครับศัตรูยิงไม่ค่อยโดน อืม ป้อมเราโดนไปหนึ่งแล้ว โอเคพระเอกโยกหลบได้ โยกหลบได้ โยกหลบได้เยี่ยม โอเค เอาละหลังจากนี้ก็มีทุกอย่างประเคนใส่ให้หมดครับ ยิง แตกพระเอกมายิง แตกเหมือนกันเอายิงตัวใกล้ๆก่อนไอตัวนี้มันไม่ตายว่ะ มันอยู่ในที่กำบังไง โอเคยิงได้หลายดอกครับเพราะว่าเราไม่ได้เดินครับ ยิงไปได้อีกทีไหมได้อีกทีหนึ่ง เยี่ยมครับผม ได้รับของมาด้วยครับ skill พระเอกก็มีนะ เอฟ สอง กับ เอฟ สาม มี Target Lock On นะครับเพิ่มความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีครั้งต่อไปแล้วก็มีการสร้างเหมือนกับที่กำบังด้วยนะครับถ้าเกิดว่าพวกเราไปอยู่ในเนี้ยก็จะทำให้หลบหลีกได้ดีขึ้นครับซึ่งเราก็หลบหลีกดีอยู่แล้วเนาะ เอกยิงไป หมดยังหมดแล้วนะครับยิงได้หลายดอกมากเลยครับถ้าเกิดเราไม่เดินเห็นไหมยิงได้โคตรเยอะเลยงั้นก็เอาเลยแล้วกันไป สามคนได้ไหมนางเอกยิงได้สองทีเองน่าเสียดายครับ โอเคหมด turn ละไม่เป็นไร ไม่น่ามีปัญหาครับ turn นี้ยิงกันตึมตำตึมตำแตกกันรัวๆรัวๆครับด้วยพลังของพระเอกและนางเอก อ้าป้อมพังแล้ว <laughs> หลบได้จ้ะ เอาละพระเอกมายิง เฮ้ยมันหลบได้ว่ะแล้วไงยิงซ้ำไปอีกยิงซ้ำไปอีกตัวนี้เหรอ ไม่โดนว่ะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เองระดับบอสสินะ โอเคครับเรียกได้ว่ากวาดกันหมด map นะครับและแล้วก็จบด่านนี้จนได้ครับอย่างที่เห็นนะครับว่ามันเล่นค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะภารกิจลองไม่ผ่านสองอันครับอ่ะไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวไว้เก่งกว่านี้ก่อนค่อยมาลงด่านนี้ใหม่ก็ได้เนาะ ก่อนที่จะไปเล่นภารกิจต่อไปนะครับเขาจะมีให้เราแบบว่าอัพกงอัปเกรดจัดของด้วยนะอันแรกก็จะเป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับซึ่งเราสามารถอัปเกรดได้ทั้งความสามารถที่เป็น skill เห็นไหมอ่ะเมื่อกี้ที่เราลองกดใช้กันอ่ะนั่นแหละอัปเกรดได้ด้วยนะครับแล้วก็ skill ต่อไปจะปลดล็อกตามเลเวลด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดอาวุธด้วยนะครับแต่ว่ามันจะต้องมีบูปรินท์ก่อนอ่ามันถึงจะอัปเกรดได้แล้วมันสามารถที่จะใส่อุปกรณ์เสริมได้ด้วยถ้ามีนะครับอ่านี่ไงอันนี้ผมมีพอดีเลยก็ติดตั้งไปเลยกันละกันครับ ส่วนอันที่สองนี่จะเป็นเครื่องมือนั่นเองครับซึ่งจริงๆเรา craft ในด่านก็ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะเสียเวลาไงเรามาเตรียมความพร้อมที่นี่ก่อนก็ได้ฝั่งซ้ายคือกระเป๋าของเราที่จะเอาลงไปสู้ใน turn ถัดไปหรือว่าการต่อสู้ครั้งถัดไปส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นของที่อยู่ในคลังนั่นเองครับเราสามารถแลกเปลี่ยนได้เลยตรงนี้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเก็บของไปเยอะแล้วเราดันไปเจอของตามฉากอ่ะมันก็จะเก็บไปเยอะกว่านั้นไม่ได้แล้วไงเราอาจจะไม่ได้ต้องเอาของไปครบทุกอย่างก็ได้ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดความสามารถเสริมของอุปกรณ์นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามีแต้มนะดูด้านขวาบนถ้ามีแต้มนะครับและก็เป็นของที่เราใช้บ่อยเนี่ยก็อัปเกรดไว้ก็ดีนะครับส่วนอันต่อมาคือการ craft นั่นเองนะครับโดยมันจะใช้แต้มด้านขวาบนเห็นไหมก็ได้จากการเล่นนั่นแหละอันนี้ก็คือ craft ขึ้นมาได้เลยใช้แต่แต้มนะครับ และส่วนสุดท้ายเป็นการ craft ของที่มันขั้นสูงกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับอันนี้จะต้องใช้ตัวของวัตถุดิบแล้วนะครับไม่ได้ใช้แต้ม นอกจากนี้เรายังสามารถดู map ต่อไปได้ด้วยนะครับว่า map ต่อไปเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับมีของอยู่ตรงไหนมีศัตรูอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วก็สามารถไปด่านต่อไปได้เลยนะครับหรือว่าเราจะ save เก็บไว้ก่อนก็ได้นะเราสามารถ manual save ได้นะครับ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่ชอบแนว Tactics นะครับกราฟิกน่ารักน่ารักนะก็เกมนี้ก็เก็บไว้พิจารณาดูก็ได้ครับ